ยินดีต้อนรับสู่ช่อง World of Thailand Art Start แหล่งรวมข้อมูลยานเกราะและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังหลักสุดล้ำสมัยของฝรั่งเศส นั่นคือ AMX 56 Leclerc ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในยุโรป ถูกออกแบบมาให้ผสมผสานความคล่องตัวกับเทคโนโลยีดิจิทัลขั้นสูง และตอบสนองต่อสนามรบได้อย่างรวดเร็ว รถถัง Leclerc เข้าประจำการในกองทัพฝรั่งเศสตั้งแต่ต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และมีชื่อเสียงในเรื่องน้ำหนักเบา ความเร็วสูงและระบบที่ล้ำหน้าไม่เหมือนกับรถถังหลายรุ่นที่เน้นแค่เกราะหนาและอาวุธหนัก Leclerc เน้นความเร็วและระบบดิจิทัลที่ตอบสนองไว ทำให้ได้เปรียบในการต่อสู้ยุคใหม่ Leclerc มีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบหก ตันเบากว่ารถถังชั้นนำหลายรุ่นในนาโต เช่น Leopard สอง หรือ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ซึ่งช่วยให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น เข้าไปในพื้นที่แคบหรือในเมืองได้ดี และยังประหยัดค่าขนส่งระบบเกราะแบบโมดูลาร์ทำจากวัสดุผสม ทั้งเหล็กไทเทเนียมและเซรามิกให้การป้องกันที่ดีเยี่ยมโดยไม่เสียความคล่องตัว เครื่องยนต์ วี แปด เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เทอร์โบดีเซลให้กำลังถึง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า เชื่อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ อี เอส เอ็ม ห้าร้อย รถถังสามารถทำความเร็วสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและมากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง นอกถนนซึ่งถือว่าเร็วมากในกลุ่มรถถังหลัก อัตรากำลังต่อน้ำหนักสูงกว่า ยี่สิบเจ็ด แรงม้าต่อตันแสดงถึงความคล่องตัวระดับสูง Leclerc ติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร รุ่น ซี เอ็น หนึ่งร้อยยี่สิบถึงยี่สิบหก ของ จี ไอ เอ ที ซึ่งใช้กระสุนมาตรฐาน NATO ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยให้ยิงได้ถึง สิบสอง นัดต่อนาทีลดจำนวนลูกเรือเหลือเพียง สาม คน และยังลดขนาดรถถังลงได้ทำให้เล็กลงและหลบเลี่ยงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ติดตั้งบนหลังคาเพื่อการป้องกันใกล้ชิด ระบบควบคุมการยิงของ Leclerc นั้นล้ำหน้าเป็นอย่างมาก โดยใช้ระบบดิจิทัล FINDERS ที่สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างรถถังในสนามรบแบบเรียลไทม์ พร้อมกล้องเล็งแบบพาโนรามาสำหรับทั้งคนยิงและผู้บังคับบัญชา มีภาพความร้อนเลเซอร์วัดระยะและระบบรักษาเป้าแม้ขณะเคลื่อนที่ จุดเด่นอีกอย่างคือเกราะแบบโมดูลาร์ที่สามารถเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ตามสภาพสนามรบ มีระบบป้องกัน เอ็น บี ซี นิวเคลียร์ชีวภาพเคมี และระบบดับเพลิงอัตโนมัติเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกเรือในทุกสถานการณ์ Leclerc ยังถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่เน้นระบบเครือข่ายมากที่สุดในโลก ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบครบวงจร ช่วยให้สื่อสารและประสานงานในภารกิจได้ทันที เหมาะกับสงครามยุคใหม่ที่ต้องการการตอบสนองไว แม้ Leclerc จะมีจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับ Abrams หรือ ที เก้าสิบ แต่ชดเชยด้วยคุณภาพและสมรรถนะระดับสูง มีการส่งออกไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งมีการปรับแต่งพิเศษ เช่นระบบแอร์สำหรับสภาพอากาศร้อนและระบบเกราะที่ปรับปรุงเพิ่มเติม เมื่อเปรียบเทียบกับ Leopard สอง เอ เจ็ด Abrams เอฟ วี สาม หรือ Type เก้าสิบเก้า เอ แล้ว Leclerc โดดเด่นในด้านความเร็วการควบคุมดิจิทัลและความแม่นยำ แม้จะไม่ได้เน้นเกราะหนาแต่สามารถตอบสนองการรบได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งกว่า อนาคตของ Leclerc ยังคงสดใส เพราะฝรั่งเศสและเยอรมนีกำลังพัฒนาโครงการ เอ็ม จี ซี เอส ซึ่งจะสืบทอดแนวคิดจาก Leclerc เพื่อเป็นแนวทางในรถถังยุคใหม่ของยุโรป หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นว่าคุณอยากให้เรานำเสนอรถถังรุ่นไหนต่อไป และอย่าลืมกดติดตามช่อง World of Thailand Art Start เพื่อรับชมวิดีโอเทคโนโลยีทหารใหม่ๆทุกสัปดาห์การสนับสนุนของคุณทำให้เราสามารถผลิตคอนเทนต์ระดับโลกเพื่อผู้ชมเช่นคุณได้ ถ้าคุณต้องการให้แปลเป็นภาษาอีสาน ทำเสียงพากย์หรือทำสคริปต์สั้นสำหรับ TikTok Short ก็บอกได้เลยครับ